ไอเอ็กเอาอีกแล้ว เนี่ยมึงหาเรื่องอีกแล้วเนี่ย
อ่ะไม่เป็นไร ก็พี่หยวนบอกว่าให้กดไปคุยไป
อืม จริงๆเออ
อันนี้พี่หยวนกินอะไรอยู่อ่ะ
อืม ราดหน้ามั้งไอ้เหี้ยผักขนาดเนี้ย
ราดหน้าเหรอ
มึงก็เห็นว่าเป็นผัก กวนตีน ผักนะหอย
สลัดผักเหรอ
ซิสเลอร์ขายอืม
อร่อยไหม
มีหลายแบบเลยเอ็ก อร่อย
รอ
อร่อยอร่อยเอ็ก กูสู้มึงไม่ได้ กูสู้ไม่ได้แล้วอ่ะ
ใครจะ
อ๋อคุยเล่นคุยเล่นไม่ได้ซีเรียสนะไม่ได้ซีเรียส
ไม่ ไม่ซีเรียสอยู่แล้วเพราะพี่หยวนบอกว่า
เปิดการมองเห็นเปิดการมองเห็นเปิดการมองเห็น
เปิดการมองเห็นไงเพราะพี่หยวนบอกว่าไม่ซีเรียสอ่ะ ห้องผมบอกว่าอยากกินสลัดด้วยพี่หยวนกินคำโตๆให้ดูหน่อย
อืม ก็คือ เนี่ยชีวิตกูคือคอนเทนต์คือกูต้องลำบากกินคำโตๆให้ด้วยเนี่ยเพราะอะไร
โอ้โห
อืม
คำโคตรใหญ่เลย
กูกินมาหกจานแล้วนะเอ๊ะกูกินมาหกแล้วนะหกจาน
จริงเหรอ
กินมาหกจานแล้ว
เออ
หกจานแล้ว
หกจานเลยเหรอ
โอ้โหกูกินได้เป็นสิบอ่ะเอ็กกูกินคือกูบอกได้เลยนะเขาไม่ได้กำไรจากกูสักบาท
จริงเหรอ
อืม
เออเว้ยพี่
แล้วมึงกินกู
เป็นคนที่กินบุฟเฟ่ได้คุ้มมากนะ
อืม กูกูชวนมึงมากินแล้วเอ็กบอกเพื่อนกินกินสลัดผักไหมไม่เอาไม่เอาอยากกินอะไรหน่อยหน่อยหน่อย
กี่บาทนะค่าบุฟเฟ่กี่บาทค่าบุฟเฟ่กี่บาท
ถ้าบุฟเฟ่ต์สลัดเนี่ยประมาณร้อยเก้าเก้าประมาณสองร้อยแต่ถ้าเกิดมึงเติมอีกสักห้าสิบ
กินไปเท่าไหร่
ห้าสิบบาทเดี๋ยวมึงได้ปลาด้วยนี่กูเป็นปลาด้วยกูให้มึงดูปลาบาปลาก็คือกินไม่ต่ำกว่าสิบจานแน่นอน มึงก็ลองคิดดูว่าจานละยี่สิบบาทไอ้เหี้ยจาน กูไปซื้อจานท็อปเนี่ยไอ้เหี้ยแค่นี้ก็ต้องมีห้าสิบหกสิบแล้ว
เออ เออว่ะ ห้าสิบหกสิบคูณสิบก็โอ้โหคุ้มแล้วนะ
มีนี่มีปลาด้วยนะมีปลาด้วยมีขนมปังด้วยนี่กูมีขนมปังด้วยขนมปังเนย
โอ้โหขนมปังเงินก็สิบบาทนะ
นี่มันยังไม่เห็นนี่กู นี่
มีสิบยี่สิบบาทนะ
นี่ซุป ซุปทูน่าซุปเห็ด
เออ
ไอ้วากาเมะวากาเมะกูกินเป็นโลอ่ะวากาเมะกูกินเป็นโล
จริงเหรอ
เนี่ยกูกินเป็นโล กูกินทีสี่ห้าจานอ่ะ
โอ้โหกินเยอะมากอ่ะพี่หยวน งี้ซิสเลอร์เขาจะให้พี่หยวนเข้าไปกินอีกไหมเนี่ย
อืม แต่กูรู้จักเจ้าของนะ
ฮะ
กูรู้จักเจ้าของ
เหรอสาขาไหนเนี่ย
ไม่กูกูรู้จักเจ้าของซิสเลอร์เลย
เหรอ แล้วเขารู้จักพี่หยวนป่ะ
เขาไม่ให้กูเข้าร้าน ไม่รู้จักไม่รู้จัก มึงตลกเหรอเอฟ
เออขอโทษขอโทษขอโทษ
เฮ้ยกูรู้จักรู้จักจริงๆแล้วกูเคยไปทำงานให้เขาด้วย
เหรอ
เขาจ้างกูไป ไปที่ออสเตรเลีย ไปโชว์ตัว
เออ อ๋อเหรอ
ไปไป entertain จริงๆตั้งแต่กูเด็ก
เออ ในซิตเลอร์เหรอ entertain ยังไง
ๆก็คืออาหาร ไปกับกรุ๊ปทัวร์เขาอะที่เขาพาไป
อ่าอ่า
เราก็ไปกับเขาด้วยเออก็ไม่ได้ไปเที่ยวก็
อ๋อ อ๋อ
ก็ได้ไปเที่ยวด้วยตอนนั้นทำเฮงๆแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ก็คือกูบอกว่ากูแบบกูติดกูไม่สบายกูอะไรเงี้ยแต่จริงเปล่ากูแอบรับงาน
อ๋อเหรอ
อืมกูก็พาเขาไปเดินแบบไปเดินบนสะพานไปเที่ยวแล้วแบบว่า
เออ
ไปเที่ยวออสเตรเลียอืม
เออ โอ้เจ๋งอ่ะ
เอ็กซ์กูแพ้มึงว่ะ โอ้โหโหดจริงเอ็กซ์โหดจริง
คุยต่อพี่หยวนกำลังสนุกเลยเรื่องพี่หยวนน่ะแล้วไงต่ออ่ะ
นั่นแหละ
กำลังฟังเพลินเลยอ่ะเล่าต่อ
นี่แหละเรื่องเที่ยวออสเตรเลียก็คือเขาจ้างกูไปอ่ะกูจำได้ว่าค่าตัวกูอ่ะ
เออ
กูใช้หมดตั้งกูใช้หมดตั้งแต่วันแรกแล้ว
เฮ้ยจริงป่ะ
รอบนั้นกูโดนกูโดนไปเป็นแสนอ่ะ กูไปช้อปปิ้งกูกูโดนไปเป็นแสนเลย
เหรอ เออ เหรอ
เรียกมึงกวนตีนแล้วเนี่ยกูว่ามึงกวนตีนแล้วเนี่ย
เฮ้ยจริงดิพี่หยวน
มึงกวนตีนละ
โอเคนะพี่หยวนไปแล้วนะ บายนะ
เฮ้ย เอฟกูบอกก่อน ยังไงวันนี้กูก็สู้มึงวันนี้กูสู้มึงไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าวันนี้
เออ
กูไม่มีคนในห้องกูไม่มีใครอยู่เลย เอฟมึงชนะกู
บ๊ายบายนะพี่หยวน ไปแล้วนะ
มึงชนะกูอีกสักสามเที่ยว
ไม่เอาไม่เอาผมไม่เล่นแล้ว
ชนะกูอีกสักสามเที่ยว
ผมพอแล้วมีปัญญาแล้วผมพอแล้ว
เอ็กชนะกูอีกสามเที่ยว
ไม่เอาแล้วไม่เล่น
กูอยากกูอยากกูอยากแพ้สามเกมติดไม่มีใครไม่มีใครส่งจริงเอ็กไม่มีใครส่ง
ไม่เอาไม่เอาผมไม่เล่นแล้ว
ไม่มีใครส่งวันนี้ไม่มีใครอยู่
ไปแล้วไปแล้วนะผมลงไลน์แล้วเพื่อนๆบ๊ายบายนะ
เอ็กเร็วเร็ว เอ็กกวนตีนเอ็ก
ปฏิเสธเพื่อนๆบ๊ายบาย บ๊ายบายนะพี่หยวนเจอกัน เจอกัน